ครับ สวัสดีครับ ผมนายบุญสงฆ์แสงทอง ผู้ใหญ่บ้านวังน้ำขาว หมู่ที่ 3 ตำบลดงมะทองใต้ บ้านวังน้ำขาวนั้นมีครัวเรือนอยู่ 321 ครัวเรือน ประชากร 1,400 กว่าคน วันนี้มีโอกาสได้ต้อนรับท่านพัฒนาชุมชน เพื่อที่จะมาดูการทำสวนครัวนะครับ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองครับผม ทางเจ้าของบ้านปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้เป็นคุณนายตื่นสายกำลังออกดอก อันนี้แม่นหยังให้แหลม นาคราชเนาะ นาคราชต้นนี้ได้แล้วผีเสื้อ ผีเสื้อราตรีนะครับตัวนี้ แล้วก็มีต้นกระเจียว กระเจียวนี้ออกดอกสวยงาม มีต้นมะกรูด มีต้นมะแว้งนะครับ ยังไม่ออกลูก แล้วก็นี่เป็นใบแมงลักนะครับ สามารถเอาไปรับประทานได้
โหระพาอยู่ข้างหลังครับ
ตอนนี้ก็ผสมพันธุ์กับโหระพาเรียบร้อย
ผสมพันธุ์กับผักอีตู
ครับผมแมงลักกับโหระพา นี่ยังไม่ออกดอกครับ อะไรยังไม่ออกดอก นี่เป็นพริกครับผม พริกนี่ออกลูกแล้วกำลังสุกก็กำลังสวยงามนะครับ โดยเฉพาะต้นกระเจียวออกดอกสวยงามแล้วสำหรับถนนเส้นนี้ก็ทางผู้นำเราก็กำลังรณรงค์ให้กับพี่น้องชาวบ้านได้ปลูกผักให้ครบ 10 ชนิด แล้วก็ในอนาคตก็จะรณรงค์ให้ปลูกครบ 30 ชนิดนะครับ เพื่อที่จะใช้ไปใช้ในครอบครัว แล้วก็ที่เหลือก็จะแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านได้อยู่ได้กินด้วยกันนะครับ นี่ก็มีใบกะเพรา กะเพราสีขาว ประกอบอาหารทางภาคกลางก็ได้ ภาคอีสานก็ได้ มีน้องประชาชนได้ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อไว้ใช้รับประทานในครอบครัวให้ครบ 10 ชนิด และในอนาคตก็จะรณรงค์ให้ปลูกให้ครบ 30 ชนิดนะครับ นี่ก็มีชะอม ชะอมแล้วฟักนะครับ มีตะไคร้
บัวบกบัวบก
มีมะเขือ
บัวบกอยู่ตีนนะ
โอ้มีใบบัวบกด้วย <laughs> ใบบัวบกใบกินกับลาบ แล้วก็มีตะไคร้อันนี้เป็นต้นรวงข้าวใหญ่นะครับ เป็นพืชมงคล เวลาข้าวขึ้นเล้าเราก็จะใช้อันนี้ขึ้นประกอบเป็นสิริมงคล นี่มีลูกฟักนะออกลูกแล้วครับตอนนี้นะครับ อันนี้กะมะระขี้นกนะครับมะระขี้นกอันนี้ ผักแป้นเนาะภาษาไทยเอิ้นหยังให้ครับ
กุ้ยช่าย
ผักกุ้ยช่ายเนาะ
ต้นเขือต้นเขือ
อันนี้ต้นมะเขือนะครับ ตอนนี้ก็หลายชนิดมีมะละกอเพิ่งปลูก มะระขี้นกนี่ก็มีประโยชน์นะครับ ทางโภชนาการ
ครับผมไปทั้งหลัง
ประกอบอาหารในครัวเรือนครับ ก็ยังมีต้นดอกกระเจียวก็เป็นดอกสวยละ ครับผม มีกะเพรา มีใบบัวบกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ จะมี ตะไคร้ มีมะละกอแล้วก็มี ต้นเตยหอมไว้ทำขนมด้วยครับครับผม ชอบที่จะไปกินกับซุปหน่อไม้นะครับ ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงไม่มีกลิ่นตัว เป็นพืชสมุนไพรอย่างดีนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ เมื่อพืชผักที่เรารณรงค์ให้พี่น้องประชาชนปลูกตามถนน ผักกินได้ตลอดเส้นนะครับเจริญเติบโตมีความงอกงามสมบูรณ์แล้วก็จะมาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ